สวัสดีครับ ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนครับ จากรายการชิมไปบ่นไปนะครับ วันนี้ขอแนะนำนะครับ
โอ้ ทำไมให้เยอะจังอะห้าสิบบาทเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเจนะครับ
โอ้ย
ที่
ห้าสิบบาทใช่ไหม
ใต้ตึกใต้อาคารนะครับ
โอ้ยไม่ให้เยอะจังวะ
ใต้ห้าง
ตายแล้ว
ยิ่งเจริญสแควร์นะครับ เป็นร้านของเจ๊มดนั่นเองนะครับ
กินสามวันจะหมดไหมเนี่ย
วันนี้ช่างใหญ่นะครับ สั่งเป็น บะหมี่เหลืองนะครับ
<laughs>
เจนะครับเย็นตาโฟนะบะหมี่เหลืองเย็นตาโฟนะครับชามละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทยาหมูมาเริ่มเทิมเลย
นะครับ ให้ปริมาณนี่
โอ้ยกินหมดไปเนี่ย
อิ่มไป นู่นนะทั้งวันนะครับ ช่างใหญ่ก็จะขอปรุงหน่อยนะครับ ใส่น้ำส้ม น้ำส้มพริกเหลืองนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับ ใส่พริกนิดนึง
ใส่เส้น
เพื่อ ความเผ็ดขึ้นมาหน่อย แล้วก็ใส่น้ำนะครับ
จะลวกแล้วนะเขาบอก
พริกไทย พริกไทยป่นขาวนะครับ
<laughs>
ใส่ไปเพิ่มความเผ็ด
เขาให้ใส่ซีอิ๊วใช่ไหม
ความหอมนะครับก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับ ไม่กินหวานนะ นะครับเอารสชาติ
ได้มากินทุกปีเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ แล้วก็ใส่
เออแปลกนะร้านนี้ ย้ายไปไหนก็ได้กินทุกปีเลย
เดี๋ยวหาช้อนก่อน อ๋อช้อนอยู่นี่นะครับ เพื่อมา คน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 บุเรงบุเรง
น้ำปลาใส่ยังวะ
เพราะว่ามัน รสชาติมันได้ตามที่เราต้องการหรือยังนะครับ
นิดนึง
สำหรับท่านที่เป็นสายเจสายรักสุขภาพนะครับ เรียนเชิญนะครับ ยังทันอยู่นะครับ เจ๊มดขาย นะครับตั้งแต่เช้าจนกว่าจะของจะหมดนะครับ หน้าตาก็หน้าตาดีนะครับ แต่ถ้าอยากจะคนดูนะครับ จะถ่ายให้ดูว่า ข้างในนะครับ มีอะไรบ้างครับจะมีนะครับ มีลูกชิ้นแคะนะครับ มี นะครับ มีเต้าหู้ มี เต้าหู้ทอดนะครับ มีไอ้ ฟัก แล้วก็มี หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เป็น เจเท่านั้นเลย เอาภาพรวมนะครับ มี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 ผักกับแป้งแล้วกันครับ แล้วก็มี เครื่องปรุงที่เป็นเจล้วนๆเลยนะครับ ร้านนี้ครับ อร่อยมากครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะยก ยกเส้นมาให้ดูนะครับ ว่าหน้าตามันน่ากินขนาดไหนนะ ครับ ขอเราขอจัดจัดผักซะหน่อย เอาผักมาชิมก่อนนะครับ ผัก เย็นตาโฟนี่มันของคู่กันเลยครับกับผัก ขอแนะนำครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ให้ปริมาณเยอะนะครับ เยอะมากๆ ล้นชามครับ ครับ ช่างใหญ่ก็รักษา สุขภาพแล้วก็เตรียมที่จะลดน้ำหนักอยู่นะครับ แต่วันนี้ก็อดไม่ไหว ขอสักวัน ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ เจ๊มดคนเยอะมากเลยนะครับ นะครับ น้องมดเนี่ยขายทุกปีนะนะครับ ไปซื้อได้ไปซื้อได้เลยนะครับ ไปนั่งรับประทานก็ได้หรือห่อกลับบ้านก็ได้นะ สถานที่จอดรถนะครับ ก็จอดที่ตลาดยิ่งเจริญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ชั่วโมงแรกจอดฟรีนะ แล้วก็ถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวมาลงที่สถานีสะพานใหม่นะครับ ออกประตู สองนะครับ ถ้าออกประตูสี่จะมาลงที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ ไปอุดหนุนนะครับ คนไทยกินของไทยใช้ของไทยนะ วันนี้ช่างใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ช่างใหญ่เพชรมหาชน